Close first, close นะ I start, yeah. สวัสดีค่ะ วันนี้ลินจะพามาชมวิวทะเลสาบบาลานะคะ ว่าสวยขนาดไหนนะคะ ตามลินมาเลยนะคะเอาวิลเลียม wave hello hello.
Bye bye.
วิลเลียม hello hello hello. <laughs> ตามมาค่ะ ฝั่งนู้นนะคะก็จะเป็นทะเลสาบบาลานะคะ วิวสวยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ่ายอีกมุมหนึ่งให้ดูนะคะ Yeah. ฝั่งนู้นก็จะเป็นทางเดินรอบๆทะเลสาบนะคะ ก็จะเป็นพื้นคอนกรีตนะคะ เข็นรถเข็นสบายเลย To be alright now, yeah.